Give it to me like.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซนอีกครั้งนะคะ กับช่องโบฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาชมอีกหนึ่งผลงานการตกแต่งนะคะ ก่อนที่แนนจะส่งมอบให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียการตกแต่งนะคะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปหรือกำลังหาชุดแต่งหล่อๆได้เท่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียการตกแต่งนะคะ ที่เอาไปตกแต่งได้กับ Ford Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีการตกแต่งและเพิ่มเติมอะไรกันบ้างสำหรับคันนี้ วันนี้นะคะแนนได้นำรถที่เอามาตกแต่งนะคะ เป็นรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดา แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะ ตอนนี้ที่ออกมาเลยนะคะ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ก็สามารถตกแต่งหล่อๆแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้นะคะ สีเทาดำนั่นเองนะคะ ตัวสีเขาก็จะมีความดุดันแบบนี้นะคะ เข้มๆกลืนไปทางสีดำนะคะ เวลาโดนแสงก็จะออกเป็นสีเทานะคะ เวลาอยู่จอดที่มืดก็จะออกไปทางดำนะคะ ก็ให้สองอารมณ์สำหรับสีเทาตัวนี้ แล้วก็เป็นสียอดฮิตนะตอนนี้เลย ในส่วนของตัวกระจังอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกระจังทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นงานทรงแรปเตอร์นะคะ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นงานสามมิติปั๊มนูนสวยๆเลยสำหรับตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะทำเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับตัวกระจังที่เป็นสีดำด้านนะคะ ก็โดดเด่นมากๆเลยสำหรับกระจังตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแผงรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ เป็นแผงรังผึ้งสีดำขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แล้วก็เพิ่มในส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้านบน ตัวนี้นั้นเพิ่มให้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี บาร์แบบเต็มช่องเลย ตัวนี้ค่าแสงสีส้มนะคะ หรืออยากได้แสงสีขาวแจ้งได้เช่นกันนะคะ ตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวกระจังนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่ม สไตล์การตกแต่งของตัวลูกค้าเองได้นะคะ สามารถเพิ่มสีสันได้อยากได้สีแบบไหนแจ้งได้นะคะ ด้านบนนะคะ ตัวสกู๊ปนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมด้านบนได้เช่นกันนะคะสำหรับสกู๊ปชอบสกู๊ปทรงไหนแจ้งได้ด้วย แล้วก็ตัว XLT นะคะเขาจะมาพร้อมกับไฟ LED Reflector นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running นะคะ ที่เป็นตัว C นะคะ C Clamp ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เขานะคะแนนเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดครอบไฟสีดำด้านนะคะ ก็เข้ากับชุดกระจังด้านหน้านะคะ มีคลิปด้านข้างด้วยนะคะคำว่า Ranger สีแดงนะคะ โดดเด่นมากๆเลย ในส่วนของการติดตั้งชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ จะไม่บังไฟ Daytime Running นะคะ ยังคงให้เอกลักษณ์ที่เป็นตัว C Clamp ขนาดใหญ่ ชัดเจนเช่นเดิมนะคะ ก็ดูหล่อๆและลงตัวมากๆนะคะสำหรับด้านหน้าตัวชุดกันชน ตัวนี้จะเป็นชุดกันชนเดิมที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าอยากได้แค่ตัวกระจังที่มีการอัปเกรดนะคะ ปรับเปลี่ยนหรือลูกค้าอยากใส่กระจังชุดกันชนด้านล่างนะคะ ที่เป็นชุดกันชน วาย ชุด Sport Rider หรือจะแปลงเป็นชุดหน้า Raptor แจ้งได้นะคะ จัดได้ให้ทุกแบบนะคะ หรือจะเป็นชุดแบบชุดเหล็ก Hamer ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ตัว XLT เขาจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกที่ให้มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไฟช่วยเลี้ยวด้วย เอกลักษณ์ของเขานะคะ จะมีคลิปสีโครเมียมนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะคะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ จะให้ค่าแสงสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นไฟช่วยเลี้ยวด้วย เวลาลูกค้าขับพวงมาลัยเปิดไฟเลี้ยวไปทางขวานะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างติดด้วยนะคะ อันนี้ก็ให้มาดีสำหรับระบบตัวนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อโป่งขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวซุ้มล้อเป็นแบบมีหมุดนะคะ ตัวหมุดจะเจาะที่ตัวซุ้มล้อไม่ได้เจาะที่ตัวรถนะคะ การยึดติดติดตั้งนะคะ ด้วยกาว สาม เอ็ม พร้อมกับยิงซิลิโคนเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งยึดน็อตเป็นตำแหน่งเดิมที่มากับตัวรถนะคะ หรือลูกค้าอยากได้ซุ้มล้อโป่งนะคะ ที่เป็นทรงเรียบๆก็แจ้งได้นะคะ มีให้เลือกสองทรงเลยนะคะแล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้นั้นก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ XLT เป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นะคะอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นะคะออฟเซ็ตลึกเข้าไปนะคะลบสิบแปดสำหรับคันนี้นะคะ เป็นลายยอดฮิตนะตอนนี้เลยก็คือลายแวมไพร์นั่นเองนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะเป็นสีดำเงานะคะ หรือลูกค้าอยากได้คลิปที่เป็นลายแวมไพร์ที่มีคลิปสีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียวนะคะ แจ้งได้ตัวล้อแม็กแวมไพร์เขาก็จะมีคลิปหลายสีเช่นกันนะคะ แล้วก็ออฟเซ็ตลึกเข้าไปจะมีลบสิบแปดลบยี่สิบสี่นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบล้อล้นมากนะคะ หรืออยากได้ล้อล้นๆก็จะเป็นลบสี่สิบสี่แจ้งได้ แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของปีกนกนะคะ เรามีการเปลี่ยนตัวล้อแม็กให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวปีกนกปรับองศานั้นก็ปรับเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เป็นปีกนกของโยงนั่นเอง ตัวปีกนกจะมีสีเทาแบบนี้นะคะ หรือจะเลือกเป็นสีแดงก็ได้นะคะสำหรับโยงเขาจะมีสองสี หรือจะเป็นของ Profender ก็แจ้งได้นะคะจัดทรงให้เรียบร้อยแล้ววงเลี้ยวต่างๆ ปรับปีกนกด้วยนะคะ การใช้งานต่างๆนะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยไม่ติดนะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้น sway bar เส้นกันโค้งนั่นเองนะคะ ในส่วนของรถที่มีการยกขึ้นไปนั้นก็ปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถนะคะเขาจะมาพร้อมกับแก้มข้างที่เป็นตัว C ขนาดใหญ่นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเลยก็จะมีคลิปเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับคำว่าเทอร์โบแล้วก็จอดจริงระบายความร้อนได้จริงนะคะ ตัวครอบกระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวกระจกเป็นพับออโต้มาให้เรียบร้อย เอ็กซ์ แอล ที จะไม่มีราวหลังคาด้านบนมาให้ลูกค้าอยากเพิ่มเติมสามารถแจ้งได้นะคะ จะเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ฟิล์มรอบคันคันนี้ดูมืดๆแบบนี้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ ในส่วนของฟิล์มเซรามิกนะคะ จะให้ค่าความมืดนะคะ ภายนอกที่เท่ากันนะคะ มองออกจากภายในนะคะ เคลียร์สบายตาขับได้สบายๆนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มเซรามิกลูกค้าสามารถแจ้งความเข้มของฟิล์มได้นะคะแนนก็จัดให้ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะเป็นตัวคิ้วกันสาดงานแนบนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของรุ่นเขาเลยสี่บานนะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ากันรอย อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มีคลิปคำว่า Ranger ด้วยนะคะ อันนี้ก็เข้าชุดกับตัวชุดครอบไฟนั่นเองนะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล ที เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ เพียงแค่พกกุญแจนะคะ ล็อกรถกดที่ประตูได้เลย หรือปลดล็อกเพียงแค่ล้วงมือเปิดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ เป็นกระบะคาร์ที่ให้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ อันนี้ให้มาดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ชายบันไดด้านล่างนะคะ เป็นชายบันไดขนาดใหญ่นะคะ เป็นลอนกันลื่นสีดำนะคะ เอกลักษณ์เลยใช้งานรองรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นชายบันไดที่เป็นบันไดเหล็กก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ แจ้งได้มีให้เลือกเช่นกันนะคะแบบคันนี้นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์เราติดตั้งให้นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายเดียวกับ Raptor นั่นเองนะคะ ด้านหน้าและก็ด้านท้ายนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกของ Raptor นะคะ มีคำว่า Ranger ด้านท้ายนะคะของลายสติกเกอร์สามารถออกแบบลายได้นะคะ มีชื่อร้านชื่อข้อความนะคะ สามารถแจ้งเซลล์ได้นะคะ มีทีมสติกเกอร์ออกแบบลายให้นะคะ ก่อนที่จะมาติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ชอบแบบไหนข้อความแบบใดแจ้งได้ทำได้ทุกแบบนะคะ ด้านท้ายนะคะเป็นดีไซน์แบบใหม่สำหรับ Next Gen Ranger เลยนะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามแยกตำแหน่งลงมาให้นะคะ พร้อมกับโลโก้ด้านหลังนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวสติกเกอร์พาดท้ายมาถึงด้านกระบะท้ายด้วยนะคะ สัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ เอ็กซ์ แอล ที สีโครเมียมนะคะ หรือลูกค้าอยากเพิ่มเติมที่เป็นกาบฝาท้ายที่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี งานสามมิตินะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ แล้วก็คำว่า Ranger ปกติแล้วจะปั๊มไปที่ท้ายกระบะนะคะ อันนี้นำติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ปั๊มนูนออกมาแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับฝาท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างในส่วนของกันชนท้าย เป็นกันชนท้ายเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีรอนกันยื่นสีดำขนาดใหญ่นะคะ บ่งบอกของรุ่นเขานะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายตัว signature ของเขาเลยนะคะ แล้วก็มีชุดครอบอันนี้เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ หรือลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ก็สามารถแจ้งได้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนได้ด้วย ชุดครอบเป็นสีดำด้านนะคะ เข้ากับชุดครอบไฟด้านหน้าด้วยนะคะ มีคลิปสีแดงด้านข้างด้วย มิติด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวล้อแม็กคันนี้นะคะ จะไม่ล้นมากนะคะ ทรงสวยๆเลย ในส่วนของตัวยางที่จะใส่ให้นะคะ จะเป็น ยาง เอ็ม ที นั่นเองนะคะ ดอกยางก็จะใหญ่ๆหน่อยนะคะ ตัวซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มิติด้านข้างนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้าตัวนี้เป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านนะคะ มีคำว่า Ranger นะคะ เอกลักษณ์ชัดเจนนะคะ เป็นสีดำด้านอลอยเวลาลูกค้าเปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งการตกแต่งนะคะ อีกหนึ่งไอเดียในส่วนของการตกแต่งสำหรับรุ่น Next Gen Ranger นั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลย เบอร์ของแนนจะอยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ เบอร์ของแนนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็ท้ายคลิปแนนจะแปะ คิว อาร์ code ไว้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะคะสำหรับรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ หรือการซื้อขายต่างๆนะคะ การตกแต่งนะคะ ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าทุกท่านเลย ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรฟอร์ด by แนนนี่ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะจะมีอะไรดีๆนะคะ การตกแต่งเท่ๆมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมเรื่อยๆค่ะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Give it to me like. I love you.